สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมโฆษกตำรวจภูธรภาค 9 ค่ะอยู่กันที่นี่นะคะ ที่ ตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะพี่กิ๊กวันนี้เรามีพิธีอะไรเอ่ย
เป็นพิธีมอบบ้านปันสุขตามโครงการบ้านปันสุขนะคะ ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ผู้มอบวันนี้นะคะ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจค่ะ คุณนิพาพันธ์สุขวิมลนะคะ เป็นผู้มอบบ้านปันสุขหลังนี้ด้วยตนเอง
ค่ะ
ท่านลงมาด้วยตัวเองเลยนะคะ
ค่ะ ตามนโยบายของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
วันนี้นะคะ คุณนิพาพันธ์สุขวิมลนะคะ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะ ท่านให้เกียรติมามอบ บ้านให้ด้วยตนเองเลยนะคะพร้อมกับสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะ
ด้วยตนเองตามนโยบาย
ก็ได้เดินทางมามอบบ้านหลังนี้ เป็นโครงการดีๆ เพื่อพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะในส่วนของการก่อสร้างค่ะพี่
ค่ะ
ก็จะร่วมมือร่วมใจกันนะคะระหว่างประชาชนในพื้นที่นะคะเจ้าของบ้านเองนะคะโต๊ะอิหม่ามแล้วก็ในส่วนของผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็ตำรวจเราค่ะที่เป็นตำรวจจิตอาสาเข้ามาร่วมกันนะคะในการก่อสร้างถูกต้องค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันเลย เมื่อสักครู่เดินไปดูบ้านหลังเก่าของเขานะคะก็ค่อนข้างจะเสื่อมโทรมแล้วก็ไม่ถูกสุขลักษณะในเรื่องขอ่งห้องน้ำห้องส้วมนะคะ
ดังเดิม ใช
ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่พี่น้องประชาชนจะได้ใช้ชีวิตในบ้านหลังงามหลังนี้นะคะ
ค่ะ
หลังนี้เป็นหลังที่ 6 นะคะ ก็ส่งมอบแล้วนะคะ
ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 9 ค่ะจะมีบ้านปันสุขจำนวนกว่า 41 หลังค่ะ
เราก็ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมในต่างๆนะครับในส่วนของนี้คือภาพของความทำให้เราไปติดต่อทางเครือข่าย
เรามีพื้นที่ข้างๆอะค่ะแค่เอาปุ๋ยขี้วัวใส่เรากั้นรั้วได้ไหมแล้วก็ปลูกผักนิดนึงผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆแค่กินเอง นะคะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงคือ
ในส่วนของโครงการบ้านปันสุขนะคะ ภายใต้นโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ได้ก่อสร้างไปแล้วนะคะกว่า 28 หลังทั่วประเทศค่ะ
และในส่วนของ หลังที่สร้างเสร็จนะคะดำเนินการไปแล้ว 6 หลังค่ะ แล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอีก 11 หลัง และครั้งต่อไปค่ะ เราจะไปมอบบ้านปันสุขที่ไหนนะคะ ติดตามทางเพจตำรวจภูธรภาค 9 กันนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ